ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับนะคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะอยู่กับผมครับเจิ้น
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก๊อฟแก๊ปค่ะ
เปียวแกมฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมามูเตลูกันแบบสายบุญนะฮะกันที่วัดโมลีโลกยาราม
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ราชวรวิหารย่านคลองบางกอกใหญ่นั่นเองครับซึ่งบอกเลยนะฮะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่ก๊อฟแก๊ป
โอ้โฮ ค่ะ เราจะมาสร้างบุญสร้างกุศลค่ะ แล้วก็มาชมวัดวาอารามแห่งศรัทธาที่เก่าแก่ค่ะ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะจ้อย
จริงเหรอ
จริงๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าคร
ไปเลยดีกว่าค่ะทางนู้นไหมทางนู้นทางนู้น
ับทางไหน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  วัดโมลีโลกยารามนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นโทครับดังนั้นครับจะเห็นได้ว่ามีสำนักเรียนบาลีขนาดใหญ่เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญการเผยแพร่ศาสนาพุทธมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับวัดนี้เมื่อก่อนนะฮะเรียกกันว่าวัดท้ายตลาดเนื่องจากตั้งอยู่ต่อจากตลาดเมืองกรุงธนบุรีหลังสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นราชธานีแห่งใหม่ได้ทรงรวมเขตพื้นที่ของวัดท้ายตลาดกับวัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวรารามครับเข้าเป็นเขตพระราชวังด้วยนั่นเองฮะพอเข้าสู่สมัยรัชกาลที่หนึ่งครับท่านก็โปรดให้ย้ายเมืองหลวงมาตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาคือตรงบริเวณพระบรมมหาราชวังในปัจจุบันนั่นเองครับแล้วโปรดให้รัชกาลที่สองบูรณะวัดนี้และสร้างเสนาสนะจึงถือกันว่าวัดโมลีโลกยารามเป็นพระอารามหลวงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองครับ วัดโมลีโลกยารามนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนะพี่ก๊อฟแก๊ปครับ
อา โอ้โฮ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคือทางวัดเนี่ยจะมีจุดอีกหลากหลายจุดนะครับที่ให้ทุกคนนะครับได้มาไหว้ขอพร
อืม อืมค่ะ
รวมถึงได้มาศึกษาด้วย
อ้าว เหรอคะ
ใช่ครับเพราะมีวัฒนธรรมต่างๆแฝงไว้เยอะแยะมากมายเลยครับ
อ๋อแสดงว่าที่นี่ก็เปิดให้เณรนะคะพระภิกษุได้เรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ด้วยด้วยครับงั้นเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
อาไปเดินชมกันด้วยค่ะ ไปค่ะ พระอุโบสถลักษณะทรงไทยยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ หลังคามุกลดสามชั้น มุงกระเบื้องเคลือบ พระพันปีหลวง พระราชมารดาในรัชกาลที่สอง ทรงสร้างขึ้นมา ส่วนพระพุทธโมลีโลกนาถ พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปโบราณ หล่อด้วยสำริดปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง แปดสิบเอ็ด นิ้ว มีพุทธลักษณะงดงามมากเลยค่ะ สามารถขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตได้เลยทุกท่านที่มานะคะ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่พระวิหารครับซึ่งพระวิหารนะครับเป็นศิลปะไทยจีนและเป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่ที่สุดของวัดเลยนะฮะคือสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ้ ค่ะ อ่า
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับได้ทรงใช้เป็นสถานที่เก็บเกลือ
ค่ะ อ๋อเหรอที่นี่เหรอฮะ
ที่นี่ใช้ก่อนใช้ในการเก็บเกลือครับเพราะว่าในสมัยก่อนครับเกลือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการถนอมอาหารในการเดินทัพนั่นเองครับถือว่านับเป็นยุทธปัจจัยสำคัญในการรบนะฮะเราจึงเรียกกันว่าพระวิหารฉางเกลือนั่นเองครับและที่สำคัญคือได้ข่าวว่ามีเพียงแค่
เพราะว่าอะไรครับพี่เจิ้น ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ที่เดียวฮะมีหนึ่งเดียวเลยในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์เลยพี่เจิ้น
ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องไหว้นะฮะ
กราบไหว้ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
พระวิหารแห่งนี้นะครับมีลักษณะพิเศษที่หาดูได้ยากนั่นเองครับเพราะภายในกั้นเป็นสองตอนตอนหน้าเป็นห้องโถงใหญ่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยต่างๆครับส่วนตอนหลังเป็นห้องเล็กครับประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่นามว่าพระปรเมศผนังและเพดานเขียนลวดลายงดงามประตูและหน้าต่างทุกช่องเขียนลวดลายรดน้ำนั่นเองครับ
สบายใจมากค่ะพี่เจิ้น
ใช่เลยฮะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าโบสถ์และวิหารนะคะของที่วัดนี้นะคะกำลังทำการบูรณะอยู่
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดสร้างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ต้องเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่สวยงามแล้วก็ควรค่าแก่การที่จะเข้ามาเพื่อขอพรกราบไหว้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นครับหากท่านใดนะครับที่มาแถวนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับมาไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ที่สำคัญเลยนะย้ำเลยคือเนี่ยที่นี่มีวิหารและโบสถ์ที่เก่าแก่จริงๆนะครับเหมาะกับการที่จะเหมือนมาดูวัฒนธรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่มาเรียนรู้ด้วยนะ
นะครับมาเรียนรู้ด้วยและอีกหนึ่งสิ่งคือได้ความเป็นสิริมงคลกลับบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างใครที่อยากจะหาสถานที่มูที่กรุงเทพนะครับที่สวยอย่าลืมครับมาที่วัดโมลีโลกยารามด้วยนะฮะเพราะว่าที่นี่ครับยังคงความเรียบง่ายนะครับจนถึงปัจจุบันสำหรับวิสัยทัศน์ของวัดนี้คือปัญญานรานังรัตนังปัญญาเป็นสิ่งอันเลิศของมนุษย์นั่นเองครับดังนั้นนะครับจะมุ่งศึกษาพระธรรมจากพระไตรปิฎกเป็นหลักและเพราะฉะนั้นการมูเตลูในวัดนี้คือการร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุนเณรเรียนพระบาลีเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปนั่นเองครับเอาละครับตอนนี้ครับก็หมดเวลารายการก้องซดพชร์มูแล้วครับผมเจิ้นครับ
อืม ใช่ค่ะ โอ้โห ค่ะเขาแก๊ปนะคะต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ก้องซด
พชร์มู